มาข้อนี้นะคะ หนึ่งจุดสามจุดศูนย์หนึ่งขีดหนึ่งสองสอง นะคะ ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มีคะแนน ห้า คะแนน ห้า คะแนนนะคะ <laughs> สำคัญเหมือนเดิม ต่อมานะคะ เรามาเริ่มกันเลย สถานการณ์นี้เราอยู่ที่ไหน ซ้ายมือมีตึกราบ้านช่อง ขวามือก็มีตึกราบ้านช่อง แปลว่าเราอยู่ในตัวเมืองหรืออยู่ในหมู่บ้าน เนาะ เสร็จแล้ว ถ้าหมู่บ้านเนี่ย ตัวเมืองนะ ไม่มีป้ายอะไรก็คือ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าไม่มีป้ายกำกับอะไรเลยก็ขวาก่อนซ้ายนะ เราก็มาดูสิ่งรอบข้างต่อไป ใครทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ ของเราคือมีป้ายให้ทางรถถนนทางเอกนะ ป้ายข้างบนคือป้ายให้ทาง แล้วข้างล่างคือให้ทางใครล่ะ ให้ทางรถถนนทางเอก รถถนนทางเอกจะมาจากทางซ้าย แล้วตรงไปนะคะ หรือตรงกันข้ามกันก็คือตรงมาแล้วเลี้ยวซ้าย อันนั้นคือเส้นถนนทางเอกนะคะ เราให้ทางถนนทางเอกไปก่อนนะ เห็นเส้นทึบที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ชัดเจนคือเราให้ทางถนนทางเอกไปก่อน รถแทรกเตอร์นะคะ อยู่บนถนนทางเอก เขาจะเลี้ยวซ้ายก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาอยู่บนถนนทางเอก เราต้องให้ทางเขาไปก่อน เสร็จแล้วมาดูว่าเราทำอะไรอยู่ เรานะคะจะตรงไปไม่มีการเปิดไฟเลี้ยว กระจกหลังว่าง ซ้ายว่าง ขวาว่าง แปลว่าสิ่งที่ต้องระวังเนี่ย ไม่ใช่กระจกหลังละ ไม่ใช่ซ้ายขวาละ เดี๋ยวเรามาดูคำถามว่าเขาจะถามอะไรเรานะคะ เวลาดูภาพนะคะ ซูมดูเยอะๆเนาะว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหน แล้วดูด้วยว่าใครได้ทางเอก ใครได้ทางรองนะคะ Welches Verhalten ist richtig? Welches Verhalten ist richtig? ใครทำอะไรอยู่ที่ไหนที่ถูกต้องนะคะ ใครควรจะทำอะไรที่ถูกต้องก็ประมาณนี้นะคะ ปฏิบัติตัวอย่างไร นี่คือคำถามที่เขาถามแล้วนะ เสร็จแล้วข้อนี้นะคะคำตอบที่เขาให้มาคือ Der rote Traktor muss warten. Der rote Traktor muss warten. เขาบอกว่ารถแทรกเตอร์เนี่ยต้องรอคุณไปก่อนนะ คำตอบนี้ผิดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีป้ายให้ทางถนนทางเอกไปก่อนนะ รถแทรกเตอร์อยู่บนเส้นทึบนะคะ แปลว่าเขาอยู่บนถนนทางเอก เราต้องให้ทางเขาไปก่อน ถ้า มีป้ายให้ทางธรรมดาเนี่ย จะยึดแค่ซ้ายกับขวาเนาะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีการบรรจบของถนนทางรองและถนนทางเอกนะคะ ป้ายนี้เขาเลยเน้นว่าคุณต้องให้ทางถนนทางเอก ต่อมาข้อสองเขาให้ว่า ich muss warten ich muss warten เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นะคะ เพราะว่าตามป้ายเลย คุณต้องให้ทางถนนทางเอกไปก่อน นะ ทางรองคือขวามือเนี่ย ไม่มีรถมานะคะ เราก็ไม่เกี่ยวละ ต่อมาซ้ายมือนะคะ มีรถแทรกเตอร์มา เราต้องให้รถแทรกเตอร์ไปก่อน เราถึงจะตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายได้ นะคะ ส่วนถ้าเราจะเลี้ยวขวาเนี่ย คุณเลี้ยวไปได้เลย ระวังรถจักรยานจะ ตัดทางขวามือด้วยนะ อันนี้คือเหตุการณ์จริงที่ ความเป็นจริงแล้ว นะคะ ถ้าสมมุติทางรองกับทางเอกมาบรรจบกันเนี่ย หนึ่งให้เน้นตามป้ายก่อนนะคะ ป้ายก็คือให้ทางรถทางเอกไปก่อนนะ รถที่มาตามเส้นทึบนะคะ ให้ว่างแล้วเราถึงจะไปได้ ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือตรงไปนะคะ แต่ถ้าสมมติเราจะเลี้ยวขวาเนี่ย แปลว่าเราจะไปตามถนนทางรองของเรา ไม่งงเนาะ สังเกตที่พื้นเลยนะคะ มันจะมีเส้นประตัดแบ่งเขตชัดเจนนะคะ ถนนทางรองก็ขวาก่อนซ้าย แล้วก็ ถ้าจะเลี้ยวขวาก็ระวังจักรยานด้วย ก็ปกติไม่มีอะไรนะคะ หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อคลิปนี้นะคะ ถ้าใครที่ซื้อหนังสือมาอ่านแล้ว หรือใครที่กำลังทำแอปพลิเคชันอยู่นะ บางข้อเนี่ย สังเกตว่ารหัสข้อมันจะเหมือนกันนะ แต่ว่ารูปภาพที่คุณเจอมันจะต่างกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงสถานะ อ่า เปลี่ยนแปลงตัวละครในเรื่อง จากรถแทรกเตอร์สีเขียวอาจจะเป็นสีแดงอาจจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ จากรถสีเหลืองอาจจะเป็นสีน้ำเงินอะไรแบบนี้ แต่ว่าสถานการณ์ในการตัดสินใจ ใช้หลักเกณฑ์เดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จากหนึ่งข้อถ้าคุณเข้าใจความหมายป้ายแล้วนะคะ ก็จะเข้าใจหลายๆข้อต่อไป เดี๋ยวเรามาเจอกันข้ออื่นด้วยนะคะ จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ